สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันกับอุ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะอุ่มก็มีข่าวเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน Line มาอัปเดตให้กับทุกคนฟังกันนะคะ ซึ่งปัจจุบันที่อุ่มทำงานมานะคะ อุ่มก็มักจะเจอปัญหาลูกค้าที่ซื้อเครื่องใหม่ และต้องการถ่ายโอนข้อมูลใน Line นะคะ เพราะว่าอย่างลูกค้าบางท่านเนี่ยมีข้อมูลที่สำคัญอยู่ใน Line เยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานธุรกิจหรือแม้แต่ตารางนัดหมายสำคัญต่างๆนะคะ และต้องการนำข้อมูลนั้นกลับคืนมา แต่ไม่สามารถนำกลับคืนมาได้ เพราะอย่างเครื่องลูกค้าบางท่านเนี่ยเกิดอุบัติเหตุตกน้ำจอดับ หรือเปิดเครื่องไม่ติด เลยทำให้ไม่สามารถถ่ายโอนข้อมูลได้นะคะ เพราะว่าในการสำรองข้อมูลใน LINE เนี่ยเราต้องเข้าไปสำรองข้อมูลด้วยตัวเองทุกๆครั้ง โอกาสที่เราจะเข้าไปสำรองข้อมูลแชททุกวันเนี่ยก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ และยิ่งเกิดเหตุอุบัติเหตุกับมือถือของเราเนี่ยทำให้มือถือของเราไม่สามารถใช้งานได้ปกติ เราก็ยิ่งไม่สามารถเข้าไปสำรองข้อมูลแชทได้อีกเช่นกัน แต่วันนี้นะคะ LINE เขาได้ออกฟีเจอร์ใหม่ออกมา ก็คือเขาสามารถเข้าไปตั้งค่าการสำรองข้อมูลอัตโนมัติได้แบบง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ อุ่มจะมาสาธิตให้ดูค่ะ โดยที่เรานะคะเข้าไปที่ LINE จากนั้นนะคะไปที่ตั้งค่านะคะ ไปที่แชท แล้วก็สำรองข้อมูลและเรียกคืนประวัติแชทนะคะ และสังเกตว่าตัวนี้นะคะ เวลาเราอัปเดตเสร็จปุ๊บมันจะมีตัวฟังก์ชันหนึ่งเพิ่มขึ้นมาก็คือสำรองข้อมูลอัตโนมัตินะคะ ให้เราแตะเข้าไปเลย แล้วกดเปิดนะคะ ตัวนี้เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะสำรองข้อมูลผ่าน Wi-Fi หรือว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตมือถือนะคะ และยังสามารถเลือกความถี่ในการสำรองข้อมูลได้ด้วย ก็คือตัวนี้นะคะเขาก็จะมีให้สำรองทุกๆวัน ทุกๆ 3 วัน ทุกสัปดาห์ ทุก 2 สัปดาห์ แล้วก็ทุกๆเดือนนะคะ เท่านี้นะคะเราก็จะหมดกังวลเกี่ยวกับประวัติแชทของเราจะหายเลยนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ ใครที่ชอบคลิปเทคนิคดีๆ แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้อุ่มด้วยนะคะสำหรับวันนี้อุ่มก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย